พรรคประชาธิปัตย์ผิดกฏหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ ผิดกฏหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่าดูครับมาตรา 48 ครับนักศึกษา ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะจะเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์หรือโทรคมนาคมมิได้ นะ ไม่ว่าในนามของตัวเองหรือให้ผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นแทน หรือจะดำเนินการโดยวิธีการอื่นโดย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมที่สามารถบริหารกิจการดังกล่าวในทำนองเดียวกับเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ถือหุ้นในกิจการดังกล่าว อ้าวสรุป ผิดรัฐธรรมนูญไหม นักศึกษาอ่านตรงนี้ผิดไหมครับ ผิดอ่ะผิดแล้วทำไมทำได้อ่ะ อาจารย์กำลังบอกว่ารัฐธรรมนูญบ้านเรามีปัญหาเนี่ย นักศึกษาครับ อาจารย์อยากจะขอ ความเห็นนักศึกษาหน่อยอยากดูความเห็นหน่อยครับนักศึกษาครับ ในกรณีที่นักศึกษาอ่านตัวบท กฎหมายรัฐธรรมนูญตรงนี้นะครับนักศึกษาครับอาจารย์ขอให้ความสนใจกับตรงนี้นิดนึงนะครับ นักศึกษาคิดว่าพรรคการเมืองผิดไหม ถ้าอ่านอย่างนี้ใครเห็นว่าผิดยกมือขึ้นครับ ใครที่เห็นว่าไม่ผิดครับ ยกมือหน่อยครับ ถ้าผิด ถ้าสมมุติผิดแล้วสู้ยังไง นี่นะ คือที่อาจารย์จะให้มองคือว่าถ้าผิดแล้วสู้ยังไง ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดอ่ะแต่ถ้าผิดแล้วสู้ยังไง
ชีวิต
นะครับ นักศึกษาดูมาตรา 45 นะมาตรา 45 บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการพูดการเขียนและการพิมพ์นะ